สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประภาวิทย์โกสัยเลขที่เจ็ดมสองทับสี่
คณะคณะน่ะ
อ้าว จะเล่านะ
เออมีนิทานเรื่องหนึ่ง คือพญาองค์หนึ่งเลี้ยงโคนันทวิสารไว้ แล้วเคยพนัน กินเขามาหลายต่อหลายแล้ว เสร็จแล้วนี่ไปพนันกับพญาองค์หนึ่งว่า ลากเกียนร้อยเล่ม ถ้าว่า ลากไหว ก็ได้เงินหลาย ถ้าลากบ่ไหวก็เสียเงิน ก็เลยไปพนันกับพญาองค์หนึ่ง ว่าไปลากเกียนร้อยเล่ม แต่เธอนี่ไปพูดบ่พ่อเสือโคนันทวิสาร พอติดติดอันเทียมเกียนแล้ว ว่าไอ้อัวขี้ไอ้โคขี้เกียจ จงลากเกียนร้อยเล่มนี้ไปเถิด อันนี้มันพูดบ่พ่อเสือหู ก็เลยงัวไอ้โคนก็เลยลากบ่ไหว อันนี้ละมาซึมเศร้าอยู่เสียเงินหลาย อันนี้ไอ้โคนละไอ้ดูเจ้าของ แล้วว่าไปผันนั้นเมื่อไว้ แล้วรู้ว่าหลายก่อนเก่าหัน ให้จิลากเฮอละปะม้วนม้วนหน่อยนึง อันนี้เพิ่นก็ไปผันนั้นเมื่อ ผันนั้นเมื่อแล้วก็ ไปว่ากันแล้วก็เทียมเกียนเทียมเกียนแล้วก็พ่อมหาจำเริญ เจ้าจงลากเกียนร้อยเล่มนี้ไปเถิด อันนี้หมาก็ละไหว
อืม
เออ
จบแค่นี้เนาะ
จบขนาด
อ่า
ขอบคุณครับ
อ้าวลองเปิดมึงโน้
อ่า